งานพิธีบวงสรวงและแถลงข่าวงานประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 จัดโดยบริษัทดาราอินไซต์ทีวีจำกัด โดยคุณพรนารายณ์มณีรุ่งโรจน์ทวี คุณประสานสาหร่ายทอง ผู้บริหารทั้งสองนำทีมคณะกรรมการการตัดสินร่วมจัดงาน คุณพรทิพาสุพัฒนานุกูล ผอ.ฟ้าผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีเป็นประธาน จุดธูปเทียนเปิดพิธีณบริษัทดาราอินไซต์ทีวีจำกัด โดยท่านอาจารย์ต้น มนภารตะเทวา ผู้ประกอบพิธีการ รำถวายปู่นาคราชโดยทีมนาฏศิลป์นาฏกนก จุดเทียนมงคล9สีโดย อาจารย์โบกี้เจ้าของไพ่นาคราช แม่หมอพิมพ์ นาครา พยากรณ์ไพ่นาคราช คุณยายมาดามบารมีตาพานบุญ ณเมตตา พัชราพรวัดไต ธนคูณ หมอเอม จากเมืองพัทยา อาจารย์นงรัก อริยดิต คุณยุพดี คงอักษร คุณนิวัฒน์จุมวงศ์ คุณพงศักดิ์ พงโพ คุณวิยดา จิวานนท์ ภายในงานมีศิลปินดารานักร้องนักแสดงอาทิ อริธนัสสะ รักฮัสสัน นางเอกละครช่องเจ็ดสี ออยสรุตา อดีตนักแสดงชื่อดัง ปิ๊งปิ๊ง รัสริน ป้าออยเป็นต่อ คุณแม่วิยดา จิวานนท์ นักแสดงอาวุโส และแขกผู้มีเกียรติอีกมากมายร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้ารับรางวัลและผู้ร่วมงาน ทั้งนี้ผอ.ฟ้าได้มอบพระสมเด็จเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้มาร่วมงานทุกท่าน สร้างความดีใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก ผอ.ฟ้ายังได้กล่าวให้กำลังใจกับผู้จัดงานและผู้ที่มาร่วมงาน พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ขอให้ทุกคนรักษาพระที่ให้ไว้อย่าง เขาเรียกว่าดีที่สุดกับชีวิตของเราก็จะเกิดสิ่งดีๆค่ะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ
ครับ ครับ
วันนี้มาแล้วก็จากอวยพรให้กิจการของท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เมื่อผอมาเหยียบตรงที่ไหนก็ที่นั่นก็จะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
ครับ
ขอให้ สิ่
ขอบคุณครับ
งสำคัญที่สุดก่อนที่จะให้ชีวิตประสบผลสำเร็จกับหน้าที่การงานการเงินก็ต้องสุขภาพค่ะ ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะให้มีร่างกายที่พร้อมที่จะทำงานเสมอ แล้วก็เงินก็จะตามมา โชคลาภเงินทองก็จะตามมา
ครับผม
โชคดีทุกๆท่านค่ะ
ครับสาธุครับ ก็วันนี้มีความรู้สึกยินดีครับที่ท่านผอ.ฟ้านะครับได้มาเป็นประธานจุดเทียนชัย ครับ บูชาเรียก บวงสรวงรางวัลนาคราชครั้งที่ 6 นะครับ ครับต้องขอบคุณผอ.ฟ้ามากครับ
งานประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 ณ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน NT แจ้งวัฒนะเวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
วันนี้เป็นวันดีนะครับได้ทำพิธีบวงสรวงนาคราชครั้งที่ 6 เพื่อ ไปแจกวันจริงวันที่ 26 สิงหานะครับ ก็ตั้งใจทำเป็นพิเศษนะครับ แก่ผู้ได้รับกับผู้ให้นะครับรางวัลนี้ที่จะมอบให้ศิลปินและดาราและบุคคลทั่วไปได้ผ่านการพุทธาภิเษกปลุกเสกบวงสรวงมาอย่างครบถ้วนตามตำราพิธีบวงสรวงครั้งนี้ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ขอให้ได้รับบุญกุศลครั้งนี้ให้ทั่วถึงกันสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะไปชมนะครับเชิญได้นะครับวันที่ 26 สิงหาแล้วก็ไปช่วยกันโหวตศิลปินดารานะครับที่จะรับรางวัลในครั้งนี้สถานที่ตึก TOT แจ้งวัฒนะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาลงทะเบียนกันเวลาเที่ยงวันที่ 26 สิงหานะคะแล้วก็อย่าลืมดูไลฟ์แล้วก็อีกอย่างเลยนะคะดาวน์โหลดแอปแล้วก็อย่าลืมช่วยกันโหวตเยอะๆเลยนะคะใช่ค่ะตอนนี้กำลังมีงานละครค่ะเรื่องปล้นเหนือเมฆนะคะทางช่อง 7 HD นะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์บัวนะคะ เป็นผู้คิดค้นไพ่นาคราชมาพร้อมกับลูกศิษย์หลายท่านนะคะ ลูกศิษย์หลายท่านก็มาร่วมบวงสรวงนาคราชอวอร์ดนะคะ รางวัลนาคราชอวอร์ดแล้วก็ยินดีอย่างมากนะคะ บวงสรวงเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขลังนะคะ แล้วอยากจะบอกว่า ปีนี้ลูกศิษย์เรานะคะ มีได้รับรางวัลหลายท่านด้วยนะคะ แล้วก็ยืนตรงนี้ก็มีอยู่2ท่านนะคะ รับรางวัลนาคราชอวอร์ดนะคะ มีการออกบูธด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ วันที่ 26 นะคะ งานรับรางวัลนาคราชอวอร์ดนะคะ ทีมไพ่นาคราชจะมีมาออกบูธนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายและรวมทั้งไพ่ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะก็หมอแพร The Life Guider นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสค่ะได้มาร่วมบวงสรวงในงานของนาคราชอวอร์ดนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างมากค่ะ เราก็รู้สึกได้ถึงความเข้มขลังนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีการค่ะ ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่แบบมอบรางวัลนี้ให้กับแพรด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณยายมาดามนะคะ จากสายใต้เป็นลูกหลานสายมโนรานะคะ ลูกหลานตาพรานบุญที่คนปากใต้เรียกว่าลูกหลานตาหลวงนะคะ คุณยายมาดามก็จะเป็นด้านโหราศาสตร์นะคะ ลงณหน้าทองนะคะ ลงณหน้าทองและก็เปิดดวงนะคะสักลายมือเศรษฐีพร้อมกับสักอักขระคาถาเลขยันต์นะคะก็วันนี้รู้สึกยินดีปิติที่ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงที่นี่นะคะและก็มีลูกหลานนะคะหรือว่าลูกศิษย์นะคะหลายๆท่านที่ได้รับรางวัลก็ยินดีนะคะ ให้ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญนะคะแล้วก็มีเรียนนะคะมีเรียนทั้งออนไลน์เรียนตัวต่อตัวนะคะเปิดดวงก็ธุรกิจค้าขายนะคะเกี่ยวกับณเมตตามหาเสน่ห์นะคะติดต่อได้ที่บารมีตาพรานบุญณเมตตามหาเสน่ห์นะคะอยู่หาดใหญ่ค่ะยินดีต้อนรับลูกหลานทุกท่านนะคะณชาลีติค่ะ
ผมสัญชัยเชื้อบางอย่างนะครับจากไพ่ ฤาษีนิมิตนะครับผมหนึ่งเดียวในไทยนะครับกับศาสตร์พยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ฤาษีนะครับเป็นเรื่องราวของผสมผสานระหว่างปู่ฤาษีนะครับและท่าทางในปู่ฤาษีนะครับออกมาเป็นในส่วนของ oracle นะครับเป็นเรื่องราวการอ่านไพ่แบบตัวต่อตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการเปิดสอนนะครับของชมรมนะครับชื่อชมรมศักติมันตาพยากรณ์แห่งประเทศไทยนะครับเปิดสอนไพ่ฤาษีนิมิตนะครับแล้วก็ไพ่ในเครืออีกประมาณ 3-4 ไพ่นะครับแล้วก็มีเปิดสอนณหน้าทองปู่ฤาษีมหามงคลนะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าท่านใดต้องการเรียนหรือว่าต้องการสอบถามก็สอบถามทางเพจได้นะครับแล้วก็ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ไหนเนี่ยครับทางเรามีนักพยากรณ์แทบทุกพื้นที่แล้วนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับไพ่ฤาษีนิมิตนะครับหนึ่งเดียวในไทยกับศาสตร์พยากรณ์นะครับผมขอบคุณมากครับ
อาจารย์ธิดาพรพรหมจากพัทยานะคะ รับตรวจดวงชะตาด้วยศาสตร์ไพ่ถอดรหัสชีวิต และหลักโหราศาสตร์เลข7ตัวค่ะ อีกทั้งยังทำพิธีกรรม ลงนะหน้าทอง ลงทองฝ่ามือเสริมเส้นวาสนาค่ะ ใครที่อยากตรวจดวงชะตาหรือทำพิธีกรรมนะคะ ติดตามได้ที่เพจดูดวงชะตาลงนะหน้าทอง อาจารย์ธิดาพรพรหมค่ะ และฝากอีกงานนะคะ เป็นสายยานของพระแม่ค่ะ สายยานใดนะคะที่เป็นสายยานเกี่ยวกับมหาเทพนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยติดต่อติดตามได้ค่ะ ในงานนวราตรีปีนี้เจอกันที่วัดแขกสีลมค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ก๊อฟไพ่นาคราชนะครับ วันที่ 26 พบกันในบูธของไพ่นาคราชในวันงานนะครับ ขอฝากเพจแม่นสวยขลังของไพ่นาคราชไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ออยสรุตานะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาร่วมงานนะคะพิธีบวงสรวงนาคราชครั้งที่ 6 ค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะสำหรับแฟนคลับคนไหนนะคะ ที่อยากจะเจอดาราในดวงใจของตัวเองนะคะ ก็ไปเจอกันได้นะคะ วันที่ 26 สิงหา 2566 นะคะที่ TOT เก่าแจ้งวัฒนะนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อ NT นะคะใครที่รักใครนะคะชอบใครก็ไปแสดงความยินดีได้นะคะเวลาก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงค่ะก็รางวัลนะคะก็มีถึง6รางวัลนะคะรางวัลแรกก็เป็นดารานำชายแห่งปีนะคะรางวัลที่2ก็เป็นดารานำหญิงแห่งปีค่ะรางวัลที่3นะคะก็จะเป็นคู่จิ้นแห่งปีค่ะรางวัลที่4ก็เป็นดาวรุ่งแห่งปีนะคะสำหรับดาวรุ่งชายนะคะรางวัลที่6ก็เป็นดาวรุ่งหญิงค่ะใครรักใครชอบใครก็อย่าลืมไปเจอกันได้นะคะที่ TOT วันที่ 26 สิงหานี้เวลาเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ
รับรางวัลเยาวชนต้นแบบดีเด่นแห่งปีค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็ไว้ทุกคนเจอกับบิงวันงานนะคะแล้วบิงก็ขอฝากผลงานนะคะ ทุกคนสามารถติดตามช่องทางของบิงได้นะคะ IG pingping_rasaran นะคะ แล้วก็เป็นชื่อนี้ทุกช่องทางเลยค่ะ